สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะโอ๊ตพาทุกท่านนะครับมารับชมบ้านอีกหนึ่งหลังเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ3ชั้นนะตกแต่งพร้อมเข้าอยู่แบบ full furnish เลยนะครับคือต้องบอกก่อนนะฮะบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยจุดดีของเขาก็คือว่าเป็นบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบ้านที่อยู่ใกล้เมืองนะครับตรงนี้จะเป็นโซนอำเภอเมืองนะเขาเรียกว่าโซนป่าแดดนั่นเองนะครับคือมันจะเข้าออกได้สะดวกมากๆนะคือเข้าออกตรงวงแหวนรอบ2ก็ได้นะครับหรือจะเข้าตรงเส้นหางดงตรงข้ามกับแอร์พอร์ตก็ได้นะครับตรงตลาดวรุณนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าไปแอร์พอร์ต5นาทีเท่านั้นนะฮะแล้วก็ในโซนบริเวณแถวนี้จะมีของกินเยอะเลยนะฮะจริงหน้าปากซอยเราก็มีเซเว่นแล้วนะครับขับรถไปปั่นจักรยานไปสัก 200-300 เมตรนะครับก็มีเซเว่นคือโซนแถวนี้เนี่ยคือมันจะเป็น location ที่ใกล้เมืองนั่นแหละนะครับต้องบอกก่อนนะว่าใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับเพียงแค่สัก15 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็เดินทางได้หลายเส้นทางครับตัวบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่นะฮะดีไซน์แบบน่ารักมากนะครับกับสไตล์แบบนี้นะฮะตัวบ้านเนี่ยมีขนาดที่ดินอยู่ที่37 ตารางวานะครับแต่ต้องบอกก่อนเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ก็จริงแต่ว่าข้างๆบ้านนะผนังไม่ได้ติดใครนะคือเป็นบ้านอารมณ์แบบสร้างเต็มพื้นที่อ่ะนึกออกไหม3ตารางวาแล้วก็ดันขึ้นสูงนะครับ3ชั้นนั่นเองนะฮะตัวบ้านเนี่ยจะมีหมด3ห้องนอนแล้วก็4ห้องน้ำนะครับทีนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราดูตรงจุดนี้เลยนะครับอันนี้คือหน้าบ้านทาวน์เฮาส์นะคุณมันจะไม่ได้มีพื้นที่สีเขียวไม่มีสนามหญ้าอะไรเยอะนะครับก็จะเป็นบ้านอย่างนี้นะฮะเมื่อขึ้นมาตรงนี้นี่คือทางหน้าบ้านนะครับนี่คือหน้าบ้านมีแค่นี้เลยนะครับเข้ามาก็จะเป็นส่วนของโรงจอดรถเลยเวลาเราใช้งานเราก็จอดรถตรงนี้นะครับตรง sizing ตรงนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยก็จอดรถได้2คันแหละนะครับสบายๆนะรถคันเล็กๆก็จอดสบายๆถ้ากระบะเนี่ยผมว่า อันนี้ก็ยังกังวลอยู่นะครับว่ากระบะเนี่ยนะครับก็อาจจะจอดฟิตพอดีเลยนะฮะถ้าเป็นคันใหญ่ๆก็จะจอดฟิตพอดีนะครับทีนี้เมื่อเราเข้ามาภายในบ้านนะครับด้านหน้าเขาตกแต่งเรื่องสวนให้บ้านเนี่ยมันดูมี mood หน่อยต่อให้พื้นที่สีเขียวเขาน้อยแต่ว่าเขาใส่ต้นไม้นะอย่างเช่นตรงบริเวณนี้เห็นไหมคือมันก็ทำให้บ้านแบบสำหรับคนที่ไม่ได้อยากดูแลพื้นที่สีเขียวหรือพวกสวนเยอะๆก็จะมีสวนแบบนี้ให้นะครับข้างๆบ้านฝั่งนี้จริงก็เดินลัดเลาะไปได้นะมันเป็นพื้นที่นะครับคือบ้านเนี่ยผนังไม่ได้ติดใครนะครับก็เดินไปทางด้านหลังบ้านได้นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็เดินได้นะแต่มันจะแคบกว่าฝั่งนี้นิดนึงนะครับทีนี้เราเข้ามาดูตรงจุดภายในบ้านนี่คือก็มีกระถางอะไรอย่างนี้ให้นะดูดิเท่มากนะครับก็มีม้านั่งตรงจุดนี้นะครับทีนี้ก็จะมีในส่วนของนี่นะครับตู้นะครับอันนี้เป็นตู้เก็บของนะก็ built-in เอาไว้ให้นะครับประมาณนี้นะหน้าบ้านก็อยู่ส่วนนี้ทีนี้เราเข้ามาหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเนี่ยตรงนี้เขาจะมีตัว digital door lock เอาไว้ให้นะครับก็สบายหน่อยนะครับประตูเป็นไม้สักอย่างดีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของฟังก์ชันภายในบ้านกันครับ เข้ามาชั้นหนึ่งนะครับภายในบ้านนะฮะคือตัวบ้านเนี่ยมันเป็นบ้าน 3 ชั้นนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือว่าบ้าน 3 ชั้น แต่ว่าตรงโถง living ตรงนี้นะฮะจุดแรกมันเป็นแบบ double หรือเป็นแบบ high ceiling คือตรงนี้เนี่ยมันอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นบ้านที่ชั้น 2 ตรงนี้มันจะไม่มีเนาะแล้วก็มาทำให้ตัวห้องเนี้ยมันดูโอโถงแล้วก็กว้างนั่นเองนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนของนั่งเล่นนะครับโซน living นั่งดูทีวีคุณก็จะสามารถนั่งตรงนี้นะฮะนี่เขาให้งานโซฟาขนาดใหญ่เลยนะครับก็แบบเป็น L shape อย่างนี้ก็นั่งเล่นตรงจุดนี้ได้ คือบ้านเมื่อเข้ามาเนี่ย feeling มันคือเป็นพอบ้านมันแต่งจบแต่งครบมาให้แล้วนะครับทำให้ตัวบ้าน feeling ของการอยู่เนี่ยมันเหมือนแบบพร้อมอยู่แล้วนะฮะคือการคุมโทนมันเป็นงานไม้ๆออกแนวออก cottage หน่อยๆนะครับอันนี้ก็มีโต๊ะขนาดใหญ่เลยตรงนี้เห็นไหมฮะจริงมันกว้างมากเลยนะคุณเห็นไหมว่าเขาให้โซฟา L shape 1ตัว แล้วก็ให้ armchair เก้าอี้ไม้อย่างนี้ด้วย 1 ตัวนะครับแล้วก็ให้ทีวีของ LG นี่ LG Nano Core มาครับตัวรุ่นนี้นะฮะทีนี้ตัดเข้ามาตรงส่วนนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็นงานเก่าอันนี้จะเป็นงานเก่านะอันนี้เป็นออกแนวงานเก่าๆหน่อยนะครับงานวินเทจอย่างนี้ก็ให้มาอันนี้พวกงานโต๊ะแบบนี้นะฮะทีนี้ในส่วนของแอร์ห้องนี้เขาให้แอร์2ตัวเลยก็คือจุดนี้ตัวหนึ่งนะครับนี่เมื่อกี้ตรงห้อง living นะก็อีกจุดหนึ่งคือตรงโซนของรับประทานอาหารนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของโซนรับประทานอาหารนะฮะก็จะให้โต๊ะรับประทานอาหารแบบ6ที่นั่งที่จริงไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับไซส์แบบ4ที่นั่งแหละแต่ว่าให้หัวท้ายมาก็เป็น6ที่นั่งนะครับแต่ดีไซน์ของโต๊ะเนี่ยอารมณ์ออกแนวเท่ๆหน่อยเป็นไม้หุ้มหนังแบบนี้นะฮะแล้วจุดนี้คือจุดส่วนของห้องครัวนะครับเป็นโซนครัวยุโรปเลยนะฮะเขาให้นี่ตัวเตาแก๊สฮาฟาเล่มาให้นะครับแล้วก็ให้ hood ดูดควันแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของครัวนะครับก็ built-in เอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ top หินนะฮะนี่งาน built-in มีในส่วนของเตาอบนะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในส่วนของไมโครเวฟเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับพวกนี้ในงาน built-in ก็มีให้ครบนะฮะผมชอบตรงนี้นะ texture เนี่ยเป็นลายไม้ๆนะปิดผิวอย่างนี้นะฮะเท่ดีนะครับอันนี้ก็มีมาให้หมดแล้วอันนี้ก็เป็นนี่ built-in นะครับนี่ก็เป็น sink ล้างจานตรงนี้นะครับที่จริงโซนของชั้นหนึ่งมีแค่นี้เลยนะฮะแล้วก็มีนี่ตู้เย็นเอาไว้ให้เรียบร้อยก็ตรงนี้จะมีชั้น built-in ให้อีกนะครับจริงเขาให้ built-in แบบครบนะทั้งหลังเนี่ยก็ถือว่าอย่างดีเลยนะครับทีนี้นะฮะชั้นหนึ่งมันก็จะมีจุดหนึ่งก็คือส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งครับตรงจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใช้แบบชั้นหนึ่งธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวบ้านที่จริงจบแล้วเราจะมีส่วนของด้านหลังนะ ด้านหลังคือตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับทำต่อเติมด้านหลังเล็กน้อยนะพื้นที่ด้านหลังก็ไม่ได้เยอะมากก็จะมีส่วนของเครื่องซักผ้าไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้คือฟังก์ชันชั้นหนึ่งนะประมาณนี้นะครับที่จริงผมว่าคือมันอารมณ์บ้านเนี่ยหน้าค่อนข้างกว้างแหละมันไม่ใช่ทาวน์เฮาส์ขนาดเล็กนะครับแต่ว่า เขาตกแต่งให้ครบหมดแล้วถ้าใครชอบ mood and tone การดีไซน์ประมาณนี้นะฮะคุณก็ชอบได้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูส่วนบริเวณชั้น2กันต่อครับ ขึ้นมาส่วนชั้น2นะฮะบันไดขึ้นชั้น2ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับจากชั้น1ก็อยู่ทางข้างๆนะก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่คือบ้านมี3ชั้นนะก็ต้องเดินขึ้นนะครับบ้านมันก็จะเหมาะกับคนที่ วัยรุ่นหน่อยเนาะถ้าคนอายุเยอะเขาอาจจะไม่ชอบแนวนี้นะฮะเพราะว่าขึ้นลงบันไดก็เหนื่อยอยู่นะครับชั้น2นะฮะจุดแรกเลยที่ผมชอบอันนี้คือส่วนของห้องนอนนะแต่ผมอยากให้ดูตรงจุดนี้ก่อนนะครับคือก่อนขึ้นชั้น2คือมันเป็นจุดที่ผมสังเกตเนาะตรงนี้เขาทำ built-in เอาไว้ให้แล้วก็ตรงนี้ใต้บันไดก็คือทำเป็นส่วนของห้องเก็บของนั่นแหละนะครับถ้าคุณมีของเยอะใส่ตรงนี้ได้แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาใส่ใจตรงจุดนี้นะฮะอันนี้คือทำเป็น built-in แล้วก็ทำชั้นเก็บของเอาไว้ให้ เห็นไหม คือ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับอารมณ์เหมือนกับถ้าเราแบบมีของจุกจิกแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ได้หมดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนกันนะครับนี่ห้องนอนนะฮะ เข้ามานะครับ ชั้น2เนี่ยจะมีแค่นี้พื้นชั้น2เนาะเพราะว่าตรงด้านหน้าเนี่ยมันก็จะถูกเป็นส่วนของ double ceiling ไปละห้องนอนจะเป็นห้องนอนนี้นะครับมี built-in เตียงตู้เตียงติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ห้องนอนนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำภายในตัวไว้ให้นะฮะก็แบ่งโซนเปียกแห้งเอาไว้ให้สุขภัณฑ์ก็เป็นของคอตโต้ครับถัดมาไอ้ห้องนอนเนี่ยผมชอบจุดหนึ่งคือตรงนี้นี่เห็นไหมตรงนี้จริงมันก็เป็นโซนของแสงรับแสงได้แล้วก็มีกระจกตรงนี้ สามารถเปิดลงไปดูตรงโซนของเขาเรียก living ได้นั่นเองนะครับก็เป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งนะฮะที่จริงถ้ามันปิดทึบมันก็มองไม่เห็นอะไรแต่ว่าพอมีกระจกมันก็ทำให้รับแสงตรงนี้ได้ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูส่วนบริเวณชั้น3กันนะครับพื้นนี้ก็เป็นพื้นไม้นะนี่ราวบันไดไม้พื้นไม้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น3กันชั้น3เขาก็จะมีอยู่2ห้องนอนนะฮะ ขึ้นมานะครับ ตัวบ้านก็ทำออกมา mood tone ดีใช้แสง lighting อะไรอย่างนี้นะฮะมีโคมไฟเอาไว้ให้นะครับมีภาพวาดเอาไว้ให้ ขึ้นมาชั้น3นะครับก็จะมีด้วยกัน2ห้องนอนนะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับเป็นห้องนอนที่2แหละใหญ่เป็นอันดับ2ของบ้านนะครับ sizing เห็นไหมว่าจะใหญ่กว่าห้องนอนชั้น2อย่างชัดเจนนะครับห้องนอนชั้น2เนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็กที่สุดนะฮะห้องนี้เนี่ยเห็นไหม ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับมีนี่โต๊ะอ่านทำงานอ่านหนังสือนะครับของลูกเรานะแล้วก็ตรงนี้นะครับตู้ built-in นี่เอามีเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโต๊ะเครื่องแป้งนะนี่งาน built-in อย่างดีเลยนะครับติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะเตียงก็ built-in นะครับแบบนี้ ถัดมานะครับภายในห้องนี้ก็จะมีส่วนของห้องน้ำภายในตัวไว้ให้นะครับก็จะแบ่งโซนเปียกแห้งนะครับสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะฮะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยครับ ถัดไปครับจะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะทุกคนครับก็คือส่วนของห้องนอนที่3นะครับหรือห้องนอน master นั่นเองนะฮะนี่นะครับห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่สุดเลยนะครับนี่ นะฮะเพื่อเข้ามาเห็นไหม sizing ใหญ่มีตู้อย่างนี้มันคือตู้เสื้อผ้า built-in ฝั่งนี้เอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ นี่มีตัวเครื่องแป้งเอาไว้ให้นะครับจะเป็นส่วนของ walk-in closet นะเมื่อเข้ามาเป็นส่วนห้องนอนนะครับแต่ว่าผมชอบจุดหนึ่งก็คือว่าห้องนอนเนี่ยมันมีส่วนของเขาเรียกว่า living เล็กๆนะมีโซฟาแบบนี้เอาไว้ให้เอาไว้แบบนั่งดูทีวีนั่งดู Netflix ก่อนนอนนะครับอารมณ์เหมือนกับเป็นคอนโดย่อมๆหนึ่งห้องเลยนะฮะก็แบบ sizing ใหญ่เลยนะฮะแล้วก็นั่งดูทีวีนะครับจะลุกนอนเสร็จปุ๊บลุกขึ้นมานั่งดูทีวีกินขนมนมเนยเราก็ตรงจุดบริเวณนี้แล้วก็เขาให้ก็ให้ทีวีของ LG เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับงาน built-in ครบนะฮะ ทีนี้นะครับส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำ master ครับนี่นะฮะก็จะเป็นห้องน้ำนะที่จริงห้องน้ำเนี่ยผมว่ามันเหมือนกันแหละแต่ว่า sizing ของ master เนี่ยมันก็จะดูกว้างขวางกว่านะครับห้องน้ำนี้นะฮะก็โทนสีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะก็จะอยู่ที่ของการเล่นกระเบื้องนะครับทุกคนฮะถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะฮะคุณก็สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายได้นะผมมองว่าบ้านแบบนี้มันเหมาะกับคนที่ต้องการอยู่ใกล้เมืองนะครับอยู่ในโซนอำเภอเมืองนะฮะเป็นเรื่องของ location แหละนะครับเพราะว่าบ้านแนวนี้มันจะเหมาะกับคนที่ต้องการอยู่อาศัยเดินทางใกล้ๆเข้าออกสะดวกเพราะมันเข้าออกวงแหวนรอบ2ก็ได้นะครับไปสนามบินเนี่ยนิดเดียวเลยนะฮะ5นาทีเองนะครับแล้วก็หน้าปากซอยมีเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยของกินหาง่ายมากเลยนะครับสำหรับใครสนใจยังไงก็ติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของ ChiangMai Love Home ได้ตลอดเลยครับสำหรับวันนี้นะโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ